ไปพ้อผู้บ่าวทางเว็บเดต คุยกันได้ 2 อาทิตย์ ผู้บ่าวก็ใจร้อนใจร้อนอยากมาไวเด้ อยากมาหาผู้สาว ในที่นี้ผู้บ่าวน่ะ เพิ่นเป็นคนว่าเคร่งศาสนา ถ้าแบบว่าถ้าบ่ได้แต่งงานกัน มันจะแตะต้องกันบ่ได้ว่าซั่น ว่าความผู้ชายว่าเด้ว่า มันสิผิดอันนี้ มันสิเป็นบาป อ้าว เจ้าของก็โอเค เข้าใจ เขาก็เลยว่า บัดนี้เขาสิมา เจ้าของก็เลยถามว่าจะให้เจ้าของไปรับสนามบินบ่ เขาเลยบอกว่าบ่ต้อง เขาจองโรงแรมนี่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 ไว้แล้ว แล้วเขาก็สั่งไว้ ว่าเขาก็ถามว่าชื่อเธอในบัตรประชาชนเธอน่ะ ใน ID card เธออะชื่อหยัง ก็เอาโชว์โรงแรมเบิ่ง เพราะว่าฉันนี่แล้ว เอากุญแจน่ะขึ้นไปพักได้เลย แล้วก็เจ้าของก็ความแบบว่าซื่อบื้อ หรือว่าบ่รู้ล่ะ เจ้าของก็ถามไปว่า จะให้ฉันนอนหั้นบ่ ผู้ชายก็ว่า ก็แล้วแต่เธอ ถ้าเธอแบบว่าอยากนอนเธอก็นอน แล้วก็ผู้สาวก็เลยว่า เออ โอเค ฉันจะเตรียมเสื้อผ้าไป ถ้าบางทีฉันอาจจะนอนหรือว่าอาจจะบ่นอนก็ได้ ผู้ชายก็ อ๋อ โอเค โอเค อ้าว เจ้าของก็เบิ่งก่อนว่ายามมามันสิเป็นจั่งใด มันตรงปกบ่ ฮอดยามผู้ชายมาเว้ย เจ้าของไปพักอยู่ล่วงหน้ามื้อหนึ่ง โอ้ ผู้บ่าวแขกมันก็หล่อเนาะ โอ้ หล่อว่าซั่น ยาย หล่อกว่าในกล้องอีก ในกล้องว่าหล่อ อันนี้ก็หล่อคัก หล่อจนหนูอยากอายว่าซั่น กะผู้ชายมาก็ทำความรู้จักกัน ผู้หญิงนี่ก็บ่ค่อยเก่งภาษาปานใด แต่ว่าผู้ชายนี่ภาษานี่คล่อง ก็เว้ากันก็เขินแหน่อายแหน่ ก็ผู้ชายก็พาลงไปกินอาหาร เขาก็จะเลือกกินของเขาแล้วสั่งมาก็ ก็คุยกัน ก็เขาก็ดื่มนิดหน่อย ก็เข้าไปในห้อง ก็ไปนอน เขาก็บ่เฮ็ดหยังอีหลี เขามีแค่ว่าจุ๊บ จุ๊บหน้าผากแล้วเขาก็นอนของเขา มื้อแรกก็ผ่านไป เจ้าของก็ว่ามันคืออดได้วะ มื้อที่สองเขาก็บ่เฮ็ดหยังเด้ เขาก็ซื่อๆ แล้วเขาก็บอก แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ เขาบอกอยู่ว่า เขาคุยกับหมู่ หมู่เขาอาจจะตามมา แล้วซึ่งหมู่เขาอะจะมาเที่ยว แล้วก็ถ้าเจ้าของนี่มาอยู่กับ คือแบบถ้าเอาผู้หญิงมาอยู่ในห้องโดยที่ว่าบ่แต่งงานกัน แล้วแบบว่าถ้าหมู่เขารู้น่ะมันจะบ่ดี <coughs> แบบว่าเขาถือ ก็เลยว่าให้น้องอะกลับไปก่อน ที่เวลาที่หมู่เขาจะมา ก็อยู่ 2 คืน 3 คืนก็บ่เป็นหยัง เขาก็เลยให้น้องกลับไปก่อน ผู้บ่าวแขกก็เลยให้เงินไป 5,000 กลับไป เดี๋ยวถ้าหมู่ฉันไปแล้ว ฉันจะโทรหาเธอเด้อ เจ้าของก็อิหยังวะ ก็โอเค เพราะว่าเขาเอ่ยปากเนาะ ก็ไปเด้บัดนี้ 3 มื้อผ่านไป ผู้ชายทักหาว่าเพื่อนฉันเขาไปเที่ยวหม่องอื่นแล้ว แต่ว่าไม่ได้กลับนะ ไปเที่ยวที่อื่น เธอขึ้นมา เจ้าของก็มา เจ้าของก็เว้ากับหมู่เด้ หมู่ก็ถามเป็นจั่งใดไปหานั่นนี่เนาะ เว้า เพราะว่าตอนแรกอะปรึกษาหมู่ หมู่ก็ว่า โอ๊ย คันมันหล่อมึงก็บ่ต้องไปย้านมันดอก ว่าซั่น เจ้าของก็ถ้ารอก็บ่ย้านจั่งซี้นะ รอตรงปกจั่งซี้นะก็บ่ย้าน เจ้าของก็เลยว่าไปเว้ากับหมู่เด้ ก็ว่าบ่มีหยังเกิดขึ้น บัดนี้หมู่เลยว่า โอ้ย ถ้ามึงอยากได้มึงก็อันนั้นโลดว่าซั่น มึงสิไปกักเฮ็ดหยังว่าซั่น เดี๋ยวเขาก็เมือหนีจากเด้ เจ้าของก็คือแบบเตรียมพร้อมเต็มที่เด้ พอมาหาผู้ชายบัดนี้ ก็มาอยู่นำกัน ก็ไปเที่ยวไปนั่นไปนี่นำกันล่ะ ไปล่องเรือ ไปล่องเรือไปเลาะอิหยังเกาะ แถวเกาะเกร็ด แถวหยังก็ไปจั่งซี้นะ ล่องเจ้าพระยา ล่องนี่ไป ไปพาเขาไปย่างตลาดน้ำไป ก็กลับมากลางคืน ก็นอนห้องเดียวกันนั่นล่ะ เขาก็บ่เฮ็ดหยังอีก หมู่เจ้าเชื่อบ่ บ่เฮ็ดหยัง บ่แตะบ่ต้องเลย น้องก็เลยว่า เอ้า มันก็แปลก บาดคันเจ้าของสิไป คือแบบว่า พอนอนปุ๊บ เขาจุบ เขาหันหนีเด้ บัดเจ้าของนอน เอามือไปจับเขา เขาก็เอาออกเด้ เขาก็บอกว่า โอ้ โอ้ บ่ บ่ อยู่ห่างๆ กัน ผู้หญิงกับผู้ชายจั่งซี้แหม เจ้าของก็งงว่า เอ้า อิหยัง อยู่อีกมื้อที่สาม เจ้าของก็เลยถามผู้ชาย แล้วเจ้าของแบบว่า ถามผู้ชายว่า ฉันน่ะ ฉันเข้าใจอยู่ว่าที่ว่าเธอศาสนาเธอ แต่ว่าเธออยู่จั่งซี้อะ เธอบ่ว่ามีความต้องการฉันติ ผู้ชายก็บอกว่า ฉันมี แต่ว่ามันผิดหลักอันนี้ของฉัน ฉันมานี่ ฉันมาเรียนรู้เธอ ฉันมาดูเธอว่าเธอนี่นิสัยเป็นจั่งใด เข้ากับฉันได้บ่ ไลฟ์สไตล์จั่งซี้นะ แล้วผู้หญิงก็เลยถามว่า แล้วฉันผ่านบ่ ผู้ชายก็ยิ้มๆ ซื่อๆ อ้าว ก็อยู่นำกันไปอีก 3 มื้อ 4 มื้อ ก็บ่ได้มีหยังเกิดขึ้น ก็ไปเที่ยวปกติเด้ ก็มื้อ บาดนี้ผู้ชายจะกลับ อีก 2 มื้อผู้ชายจะกลับ น้องก็เลยบอกว่า ฉันขอนอนกอดเธอได้ ขอนอนกอดได้บ่ เพราะว่าฉันนี่คิดฮอดเธอเด้ บ่ต้องมามีสัมพันธ์ทางกายทางหยัง ผู้ชายก็โอเค ก็นอนกอด นอนกอด น้องก็พยายามลวนลามเขา น้องบอกเลยว่า น้องพยายามลวนลามเขา เขาก็เอามือออก เขาก็บอกว่า บ่ต้อง บ่ต้องอันนี้ ถ้านอนจั่งซี้ก็คือต้องนอนคือเก่าเด้ แยกไผแยกมัน เขาบ่ให้ใกล้เด้ ข้อยก็ถามว่าเขาบ่มีความต้องการนี่ มันบ่ตื่นอิหยังติ มันเหี่ยวสลบติ น้องว่าบ่ยาย มันเต็มที่อยู่เด้ แต่ว่ามันบ่นอนนำหนูว่าซั่น กะพอเน้นทริปแล้วแล้วอะ พอถึงมื้อเขากลับ เขาก็กลับ เขาก็ลา เขาก็ถิ่มเงินไว้ให้น้องอีก เขาก็ให้น้องเลยได้ 30,000 แล้วเขาบ่เฮ็ดอิหยังน้อง น้องก็เลยสงสัยว่า ผู้ชายจั่งซี้มันก็มีติ หรือว่ามันบ่มักหนู ถ้าบ่มักหนูมันคือเอิ้นหนูมาดูแท้ มันคือเอิ้นมา น้องว่า มีแต่จุ๊บซื่อๆ บ่แม่นจูบเด้ จุ๊บซื่อๆ จุ๊บก่อนนอนซื่อๆ ไปไสก็ไปปกติ น้องเลยว่า จั่งซี้อะเขาจริงใจกับหนูบ่ยาย เขาจริงใจบ่ คือเขาบ่ลวนลามบ่หยังเลยแหมว่าซั่น อันน้องว่าตั้งแต่พระอยู่วัดก็ยังอดบ่ได้ อันนี้คืออดได้ หนูก็ คือแม่นว่าหนูบ่ได้ย้านเด้ หนูก็พร้อมเด้ แต่ว่าผู้ชายมันบ่เฮ็ดแหมว่าซั่น ไปใกล้ไปลวนลามเขา เขาก็เอามือออก เขาก็ปัดเขาออก เขาก็บอกว่าพออย่ามาเฮ็ดจั่งซี้นะ มันก็อยากอายเนาะ ความมันเป็นผู้หญิง คันเขาเว้าจั่งซี้ มันก็บ่สามารถที่ว่าสิด้านสิมึนได้แหม เอา ก็เลยมาถามนี่ล่ะ ว่ายาย ยายคิดจั่งใดว่าซั่น <laughs> ข้อยก็เลยว่า หรือเป็นเขาเคร่งศาสนาอีหลีที่ว่าบ่แต่งงานกัน มันก็มีเด้ พวกที่เคร่งมันก็เคร่งอีหลี มันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งเด้ ตามที่รู้จั่งซี้ มันก็จะมีประเภทที่ว่าเขาบ่ได้มักผู้หญิง แต่ว่าเขาต้องการเอาผู้หญิงคนนั้นที่ว่า ไปแบบว่าแต่งงานบังหน้าแหม มันมีเด้ เอาไปแต่งงานบังหน้าที่ว่าอยู่ เอาไปอยู่บ้านเจ้าของแล้วไปดูว่าผู้หญิงคนนี้มีความต้องการสูงบ่ ถ้ามีความต้องการสูงเขาจะบ่เอา เขาจะเอาผู้หญิงที่แบบว่า ที่บ่ค่อยมีความต้องการ ที่แบบอยู่กันแบบว่า ด้วยความที่ว่าศาสนาเขานี่ ผู้ชายมันมักผู้ชายบ่ได้ ก็เลยต้องมาแต่งงานเอาผู้หญิงบังหน้า เอามาอยู่แล้วไปอยู่นำเขา แล้วเพื่อเขาจะมีความสัมพันธ์กับผู้ชายแหม แล้วผู้หญิงก็นี่อยู่ไป อยู่ไป อยู่นำกันไปเรื่อยๆ โดยที่ว่าบ่ต้องมีการว่ามีเพศสัมพันธ์กัน แต่ว่าอยู่นำกันไป เขาก็ดูแลปกติ ทำหน้าที่ปกติ คันเจ้าของไปอยู่พุ้นน่ะ ก็แบบว่าทำงานทำการ มันมีเด้แบบจั่งซี้เนี่ย ทำงานทำการไปหรือบ่ทำก็แล้วแต่นะ แต่ว่าเขาสิบ่มีอิหยังกับเจ้าของ แล้วเขาก็บ่ได้ห้ามเจ้าของว่าบ่ให้มีกับผู้ใด แต่ว่าให้แอบแหม แต่ว่าก็อยู่เป็นผัวเป็นเมีย เพราะบางคนน่ะเขารวย มรดกเขาหลาย พ่อแม่เขาบ่ให้ มันมีเคสจั่งซี้ก็มี อันนี้น้องเอามาถามมาเว้าเนาะ ข้อยก็เลยเอามาเว้า หรือหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใด จั่งซี้ หมู่เจ้าก็บอกน้องเพิ่นแหน่ เพิ่นส่งมาจั่งซี้แหม เพิ่นเอามาเว้าให้กันฟังว่า มันอยู่นำกันน่ะยาย มันอยู่นำกันแบบเป็น 2 อาทิตย์น่ะ แต่เวลามันบ่มีอิหยังเกิดขึ้นเลย ข้อยก็เพิ่ง หนูก็เพิ่งเคยพ้อว่าซั่น ทั้งหมดทั้งมวลนี่ได้นำเขามาเกือบ 50,000 ได้ 2 อาทิตย์นี่บ่ได้เฮ็ดอิหยัง เลยว่า มันเป็นตาไปต่อบ่ยาย หรือมันเป็นตาพอส่ำนี้หยุดจั่งซี้ หาผู้ใหม่ซั้งซี้นะ ข้อยก็บอกอยู่เด้ มันขึ้นกับความต้องการเจ้าของ คันเจ้าของคิดว่าเรื่องเซ็กซ์สำคัญ เจ้าของก็เอาผู้อื่น เพราะว่าถ้าอดบ่ได้นี่ก็คือเอาผู้อื่น ผู้นี้บ่ตอบโจทย์ แต่ข้อยคิดว่าเขาเป็นเกย์ เขาจะเอาน้องแต่งงานไปบังหน้าซื่อ ถ้าเอากับน้องเด้อ ถ้าได้มีอนาคตต่อไปน่ะ ข้อยคิดว่าเขาเป็นเกย์ เขาบ่มักผู้หญิง มันบ่มักผู้หญิง มันบ่เอาผู้หญิงแหม รู้สึกว่าจะเอาได้ เอาได้แต่ว่าบ่ได้มักแหม เอาแบบว่า เทื่อสองเทื่อพอให้มีลูก เอาคือจั่งบ้านเฮาที่เพิ่นเป็นดาราที่เพิ่นเป็น มีลูกกับผู้หญิงแล้วเพิ่นก็กลับไปเป็นกะเทยจั่งซี้แหม คนมีชื่อเสียงประเทศไทยเฮาจั่งซี้ เพิ่นอาจจะเป็นจั่งซั้นเด้ ความคิดข้อยเด้ หรือหมู่เจ้าคิดต่างข้อย เอา หมู่เจ้าคอมเมนต์ให้น้องเด้อจ้า เอาก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ